SpiderMan ปะทะ RedSonja ในปีนี้จะมีหนัง RedSonja ฉบับปี สองพันยี่สิบห้า ฉายนะครับ เธอเป็นใครเนี่ยผมขอเล่าแบบสั้นๆให้ฟังกันนะ RedSonja เนี่ยเธอจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับ ConanTheBarbarian แบบสมัยเก่านู่นเลยนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครระดับตำนานของ Marvel Comics เลยนะครับ เธอคือนักรบหญิงที่ทุกคนจดจำจากเส้นผมสีแดงเพลิงของเธอ คมดาบที่ใช้ฟาดฟันศัตรูของเธอแบบไม่ยอมแพ้ นั่นก็เป็นจุดเด่นของเธอเหมือนกัน ซึ่งหนังที่จะฉายจะเป็นการคืนชีพของนักรบหญิงยุคไฮบอเรียนอีกครั้ง แล้วครั้งหนึ่งเนี่ย RedSonja เคยได้เจอกับ SpiderMan ด้วยสำหรับเหตุการณ์นี้จะเป็นการ crossover กันระหว่าง สอง ตัวละครเขานะครับ ในคืนธรรมดาธรรมดาในเมืองนิวยอร์กเนี่ยได้มีการจัดโชว์สร้อยคอจากยุคโบราณอยู่ แต่เมื่อคนใหญ่คนโตของเมืองเห็นมัน เขาก็ขอลองหยิบมันขึ้นมา แต่การกระทำนั้นน่ะกลับกลายเป็นว่ามันคือการปลดปล่อยวิญญาณร้ายออกมา ซึ่งวิญญาณตัวนั้นก็ได้ทำให้เมืองนิวยอร์กเนี่ยกลายเป็นเมืองยุคกลางไปเลย คนในเมืองที่อยู่เมื่อกี้นี้เนี่ยพวกเขาก็ถูกเปลี่ยนความทรงจำหมด กลายเป็นทุกคนไม่มีความทรงจำในโลกยุคปัจจุบันเหลืออยู่เลย มีเพียงแค่ SpiderMan เท่านั้นที่ไม่โดนมนต์และยังมีความทรงจำยุคปัจจุบันเหลืออยู่ แล้วเมื่อเขาได้สำรวจเมืองเนี่ยเขาได้ไปเห็นผู้หญิงผมแดงคนหนึ่งเขารู้เลยว่านั่นคือ MaryJane วัตสันแฟนของเขาแน่นอน แต่พอเขาเข้าไปทักเธอกลายเป็นว่า เอ็ม เจ เนี่ยมีความทรงจำของคนอื่นมาแทนที่ซะงั้น ซึ่งทั้งหมดก็เป็นแผนของวิญญาณร้าย เพื่อให้ RedSonja กับ SpiderMan ต่อสู้กันเอง SpiderMan เนี่ยพยายามพูดเรียกสติของ เอ็ม เจ แต่ก็ไม่ได้ผล เพราะตอนนี้เนี่ย RedSonja เข้าควบคุมอยู่แล้ว เธอโจมตีใส่ SpiderMan ไม่ยั้ง SpiderMan ได้สวนกลับปลดอาวุธของเธอได้ แต่เขาก็โดนหมัดของเธอซัดไปที่หน้าอยู่ดี พอสู้กันไปกันมาเนี่ยพวกเขาทั้งคู่ก็ตกลงมาจากหอคอย แล้วตอนที่ SpiderMan หมดสติอยู่ RedSonja ก็ใช้ดาบของเธอปลิดชีพเขา แต่เธอทำไม่ได้ เพราะ เอ็ม เจ ได้กลับมาควบคุมร่างอีกครั้ง ซึ่งสุดท้ายแล้ว RedSonja กับ SpiderMan จะร่วมมือกันปราบวิญญาณร้ายที่เป็นตัวต้นเรื่องลงได้ ทุกอย่างกลับเป็นปกติเหมือนเดิม แล้ว เอ็ม เจ ก็ได้จูบกับปีเตอร์เป็นการจบเรื่องราวในคราวนี้ ส่วน RedSonja ปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะฉายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ จะเป็นหนังรีเมคที่เข้มข้นกว่า ฉบับปี หนึ่งเก้าแปดห้า ด้วยเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไง จะดิบเถื่อนแค่ไหน ก็อย่าลืมไปรับชมในโรงเมเจอร์ทุกสาขานะครับ